สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษช่วยชาวบ้านอพยพขนของหนีน้ำค่ะ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2565 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่หมู่บ้านกุลวดีหนองอุทัยและชุมชนโนนกลาง ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษเร่งนำรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าช่วยประชาชนอพยพขนของหนีน้ำซึ่งมีระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ รถเล็กสัญจรลำบาก ซึ่งระดับน้ำที่ลำห้วยสำราญ น้ำในลำห้วยสำราญที่สถานี M9 สะพานขาว เช้าวันนี้ระดับน้ำอยู่ที่ 11 เมตร ซึ่งปกติระดับน้ำจะอยู่ที่ 8 เมตร ขณะที่ฝนยังตกต่อเนื่องและยังจะมีพายุโนรูเข้ามาอีกจะทำให้ฝนตกหนักมากขึ้นอีก คาดว่าระดับน้ำจะสูงเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษได้กรอกทรายที่รถบรรทุกนำมากองไว้บรรจุใส่กระสอบ ไว้ให้ชาวบ้านที่ต้องการกระสอบทรายไปป้องกันน้ำก็ให้นำรถมาขนไปได้ วันเดียวกันนี้ที่สะพานขาวลำห้วยสำราญบริเวณชุมชนท่าเรือ คอสะพานทรุดเป็นหลุมลึก เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษต้องนำแผงและกลวย ไปวางกันรถไว้ไม่ให้วิ่งได้หนึ่งช่องจราจรตำรวจคอยโบกให้สัญญาณรถวิ่งทีละฝั่ง เจ้าหน้าที่เทศบาลจะต้องนำเสาเข็มมาปักกันตลิ่งพัง ซึ่งถนนสายนี้เป็นเส้นทางวิ่งจากตัวเมืองศรีสะเกษไปยังอำเภอยางชุมน้อย และไปอำเภอเขื่องในจังหวัดยโสธร ถ้าสะพานขาดการสัญจรผ่านไม่ได้ ชาวบ้านผู้ที่จะเดินทางไปอำเภอยางชุมน้อยไปอำเภอเขื่องใน จะต้องใช้เส้นทางอื่นที่อ้อมไปไกลมากค่ะ